นั่งลง นั่งลงมองกล้องสวย โอ้ สวยท่านี้ก็สวยด้วย นั่งละ อ่ะเดี๋ยวดีค่ะ ทานก็ออกหอมค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลีby Korea นะคะ ทุกคนเคยกินเกสรผึ้งไหม เกสรผึ้งจะเป็นก้อนกลมๆ สีเหลืองๆ เล็กๆอะค่ะ แบบนี้ค่ะ พ่อปู่นะคะ ชงใส่น้ำร้อนไหม ซอกินบอกว่ามันดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ซอก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าที่มาที่ไปของเกสรผึ้งเนี่ย มันมาจากตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเข้าใจว่ามันมาจากในรังผึ้งนะคะ คงจะเป็นขี้ผึ้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็เอามาทำแบบว่าเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็เอามาให้เรากินอะไรอย่างนั้น เดาไปนะคะทุกคน จนวันเนี้ยเรามาเก็บดอกไม้ค่ะ ก็เลยสังเกตดูขาผึ้งนะคะ ว่าขาผึ้งเนี่ยมันเป็นอะไร ทำไมมันมีก้อนเหลืองๆนะคะ มันไม่สบายหรือเปล่า แล้วก็นั่งเพ่งอยู่ตั้งนานนะคะ จนมาเจอตัวนี้ค่ะทุกคน ก้อนกลมๆนี่มันคุ้นหูคุ้นตามากเลย ก็เลยเข้าเว็บดูนะคะ เข้าไปใน Google เสิร์ชดู จนโอ้ถึงบางอ้อเลยทุกคน ไอ้ที่เรากินก้อนกลมๆเนี่ย มันมาจากนี่นี่ มันกำลังเก็บอยู่ พอมันเก็บเสร็จมันก็เอามาวางไว้ที่ขาตัวเองนะคะ น่ารักมากๆเลยทุกคน เมื่อก่อนเข้าใจผิดตลอดว่าผึ้งเนี่ยมาตอมๆเกสรนี่คือมันมากินนะคะ กินก็คือกินลงท้องตัวเอง ที่ไหนได้นะคะ ไม่ใช่เลยค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้รู้สึกรักผึ้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็จะเก็บมาได้แต่ละก้อนนะคะ วันหนึ่งนี่คือใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะคะ ดูตั้งใจเก็บมากๆเลยค่ะทุกคน บางตัวเก็บเสร็จก็บินเอาไปเอาไปไว้ที่รังนะคะ มันก็กลับมาเก็บใหม่ค่ะ
หนักแล้วบัดทีนี้ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ อาการหนักแล้ว เอาเล่นหางเจ้าของ เอาตายแล้วบัดทีนี้ <laughs> เข้ามาในนี่เสย <laughs> ต้องพาไปหาหมอแล้ว อาการบ่ปกติ มันมันเล่นอิหยังของมันนี่นะ โอ้ย งึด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  เอาพอแล้วบัดนี้เจ็บแล้ว เซาแหม เซาแหม เซาแหม
ผักคาดที่ไทยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สรรพคุณดีเลิศมากเลยนะคะทุกคน คนทางภาคอีสานนะคะ จะเด็ดเอายอดบนนะคะ หรือใบของมันนะคะ ไปอ่อมใส่กบนะคะ ใส่ปลาไหล ใส่เนื้อวัว เนื้อหมู หรือว่าน้องวัวค่ะ
제 좋아하 트릅 똑같아요 트릅
มันจะช่วยดับกลิ่นคาวของอาหารนะคะ ทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นค่ะทุกคน อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็จะเป็นผักคาดเกาหลีค่ะ รสชาตินะคะกับกลิ่นนะคะ จะไม่แรงสู้ของไทยไม่ได้ค่ะ ของไทยนี่คือจะจะแรงกว่า ของเกาหลีก็จะ drop ลงมานิดนึงนะคะ แต่เวลาดมก็คือกลิ่นผักคาดเลยค่ะทุกคน กลิ่นเดียวกันเลยนะคะ แม่ย่าก็จะเอาใบมันนะคะ ที่มันเพิ่งงอกขึ้นมานะคะ เอาไปลวกค่ะทุกคน ลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อทำให้กลิ่นและรสของมันอ่อนลงค่ะ
พูกลิ่นหอมประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็จะเอาไปยำนะคะ ให้ลูกค้าทานค่ะ
<laughs> เออเอามาอดอันเช
สำหรับซอ ถ้าซอจะกินซอก็เอาใบสดๆแบบนี้นะคะ เอาไปพันกับซุปหน่อไม้นะทุกคน อร่อยค่ะ แล้วซอก็เคยเอาไปอ่อมใส่เนื้อหมูค่ะ อร่อย
저 진달래 꽃다. 어? 음, 잠시만.
ซอก็ไม่ได้พาตังๆกับส้มตำนะคะ ออกไปเก็บดอกไม้ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าสองสาวนั้นนะคะ เขาโตแล้วค่ะ เขาเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ ถ้าจะพาเขาออกไปข้างนอกต้องใช้เชือกค่ะ ถ้าไม่ใช้เชือกนะคะ เรียกก็ไม่มาค่ะทุกคน เขาก็จะวิ่งไปหยอกกันไปนะคะ แต่ว่าหมูปิ้งนะคะ เป็นหมาเด็กค่ะ เวลาเรียกก็มา แล้วเวลาเดินก็จะเดินตามก้นเราค่ะ เดินตามข้างตามขาเราเลยนะคะ คือเดินจนจะเหยียบขากันนะคะ เดินใกล้เรามากนะคะ หมูปิ้งเขาจะคอยแบบว่าคอยประกบเราเลยอะค่ะ เออ แต่ว่าโตขึ้นก็ไม่รู้นะคะ ว่าหมูปิ้งจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตอนนี้ยังเด็กอยู่ เมื่อก่อนนะคะ ตอนอยู่ไทยซอก็จะไปเก็บดอกพุดนะคะ เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เอาไปกราบ เอาไปไหว้พ่อกับแม่ที่บ้านนะคะ ในวันสำคัญ แต่ว่าอยู่เกาหลีนะคะ มัน มันไม่มีดอกพุดค่ะทุกคน เออ เมื่อก่อนก็ดอกพุดนะคะ เพราะว่ามันถูกค่ะ ถ้าจะไปซื้อดอกมะลิก็แพงนะคะ ก็เลยใช้เป็นดอกพุดแทน แต่อยู่เกาหลีมันไม่มีนะคะ ก็หาดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ ตามบ้านเราบริเวณบ้านเราริมรั้วริมทางนะคะ เก็บมาร้อยค่ะ จะทำให้พ่อปู่แม่ย่านะคะ ในวันสงกรานต์นี้ค่ะ ทำสุดฝีมือได้แค่นี้ค่ะทุกคน ซอร้อยเต็มพวงไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกไม้ไม่พอค่ะ ถ้าร้อยเต็มพวงต้องใช้ดอกไม้เยอะมาก ก็เลยเอาแค่ครึ่งพวงพอค่ะ วาล์วน้ำพ่อปู่ทำไว้ค่ะ วาล์วน้ำนะคะ ไม่ใช่หม้อนะทุกคน เหมือนไหม แตนแตนมีอาหารอยู่ในนี้ค่ะ ก็คือน้ำ จะใช้น้ำก๊อกก็จะต้องมาเปิดวาล์วตรงนี้ค่ะ ปิด นี่เรียบร้อย ปิดฝาด้วย เดี๋ยวแม่ย่าเดินมา มองไม่เห็น เดินลงไปในหลุมค่ะ ต้องใช้ฝาปิดด้วย
음, 음, 잘했어요. 아이고, 잘했어. 아이고, 잘했어. 하이소를 하고 싶어였어. 음, 건강하세요. ขอให้แล้วก็คิดดูได้ดูนะวันนี้สำคัญ อืม
알아요? 머리 훈련했어요. 또 언제 만들었어? 아까 머리. 아이고, 멋있어요. 감사합니다.
선생님 박수.
เคยมีคนถามนะคะว่าเคยทำแบบนี้ให้พ่อกับแม่ที่เมืองไทยไหม ก็ต้องเคยทำสิคะ เพราะว่าซอเป็นคนไทยนะคะ แต่พอดีว่าซอเริ่มมาทำ YouTube ที่เกาหลีใช่ไหมคะ วิดีโอมันก็เลยมีแต่อยู่เกาหลีอะค่ะ มันไม่มีที่ไทยเลยนะคะ แต่ถ้าโอกาสหน้านะคะ เรามีโอกาสเนาะ เราได้ไปเที่ยวเมืองไทยในช่วงเดือนเมษายน เดี๋ยวซอจะพาทุกคนทำค่ะ อย่างทำให้พ่อกับแม่ที่หนองคายนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ มีพิธีเยอะกว่านี้อีกนะคะ จะมีขันห้าค่ะ ทางหนองคายนะคะ เขาก็จะมีแบบขันห้าให้พ่อกับแม่นะคะ ก็คือว่ามีดอกไม้ธูปเทียนอย่างละห้าคู่นะคะ แล้วก็ถ้าใส่เงินไปด้วยได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะทุกคน ใส่เงินไปในจานด้วยนะคะ ยกไปกราบไปไหว้พ่อกับแม่นะคะ หรือคุณตาคุณยายได้หมดเลยค่ะ อยู่ในบ้านนะคะ ส่วนพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ไม่ต้องมีขันห้านะคะ เพราะถ้ามีขันห้านี่เดี๋ยวจะงงค่ะ เพราะว่าขันห้านี่คนรับไปนะคะ พ่อกับแม่ก็จะเอาไปไว้ที่หัวนอนไปบูชาของลูกอีกด้วยนะคะ พ่อปู่แม่ย่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น วันนี้เราก็รดน้ำดำหัวไปพอพลางๆค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่รดเท้าให้นะคะ อากาศมันเย็นๆนะคะ กลัวว่าจะหนาวนะคะ
우리 아들도 건강하고 아들같이 예쁜 아들, 예쁜 아들 딸 두 개나 주세요.
오케이, 우리 아, 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋.
ชอบพวงมาลัยค่ะ ไม่สะบัดออกเลย ไม่เอาออกเลยนะคะ ปล่อยอยู่ในคอแล้วก็เดินไป ท่าทางจะชอบค่ะ ดูดูดู ป้าป้า โอ้สวยขอถ่ายหน่อยคนสวยวันนี้สวยมากเลยครับ นี่นี่เดินมาตรงดอกไม้สีชมพูนี่รวย นั่นแหละรวย ตรงนี้สวยรวย อยู่เฉยรวย โอ้ยงามแมทมากรวย โอ้กินหญ้าแป๊บหนึ่งฉันหิว อือหือ วันนี้คนสวยจะกินหญ้า พร้อมพวงมาลัยบนคอ สวยจริงๆเลยอ่ะรวยตรงเนี้ย สวยมากเลยรวย รวยหันหน้าไหมซอถ่ายรูปหน่อยรวยหนึ่งสองสามรวย โอ้โห เป็นแมวที่เชื่องมาก เอ้ยนั่นแหละรวยหันมาอีกรวยหนึ่งสองสามรวยนั่งดิ นั่งอันจ้ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งอุ้ย มันนั่งจริงๆด้วยอะทุกคน โอ้ยรวยสุดยอดซอจะถ่ายตรงนี้แหละบอกนั่งก็นั่ง แล้วเขาได้รูปรวยแล้วหนึ่งรูปเมื่อกี้นี้ สวยมากเลยรวย รวยเอาอีกรอบนึงรวยหันหน้ามารวยหันหน้ามาไอ้กูเยปอ นั่งลงลูกนั่งลง รวยนั่งลงนั่งลงนั่งลงมองกล้องรวยโอ้สวยท่านี้ก็สวยรวย นั่งแป๊บนึงรวยอย่าเดินดิ รวยนั่งลงสินั่งลงลูกนั่ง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 อันจ้ะอู้มันสั่งได้ทุกคนสวยสวยมุมนี้แหละรวยสวยหนึ่งสองสามรวยดูสยันก่อนรวยดูนี่หนึ่งหนึ่งสองสามรวยดูรวยดูนี่โอ้ยรวยรวยดูท้องฟ้า รวยอะนั่งลงนั่งลงนั่งลงดูท้องฟ้านั่นแหละ นั่งลงรวยดูกล้อง รวยดูกล้องโอ้ยสวยมากรวยรวยสวยสวยสวย โอ้ยเหนื่อยไปแล้วพอดีกว่า โอ้ยเหนื่อย สวย คนสวยไปไหนเนาะคนสวย เออคนสวยคนสวยวันนี้มาคนสวย คนสวยเอ้ยสวัสดีค่ะ ผักกาดเขียวปีค่ะ หวานหวานกรอบกรอบหอมๆค่ะทุกคน อืม อร่อย เทศกาลปีใหม่นะคะ หรือเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะซอก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะคะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะทำงานกิจการใด ๆนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยค่ะ วันนี้ซอกับเจ้ารวยก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อารวยมาสวัสดีพี่ป้านะอาเร็ว <laughs> สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีค่ะ พวงมาลัยยังไม่ถอดเลยนะคะ โอ้ใส่มานานแล้วนะเนี่ย ท่าทางจะชอบนะ เดินไปเดินมาจนมันหลุด <laughs> เพราะเหลืออยู่นิดเดียว ปะค่ะทุกคนกลับบ้านกันรวยปะ รวยกลับบ้านกันเร็ว กลับบ้านกันกลับบ้านกัน